สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Yay Yao ก็ จักจะทำอย่างกินเนาะค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะซดอะไรร้อนๆสักหน่อย ก็เลยทำข้าวต้มจ้ะ เนี่ยข้าวต้มไก่ ใส่ทั้งไก่ใส่ทั้งหมูเนี่ยจ้ะ ค่ะฉีกเนื้อไก่ใส่แล้วก็ขาไก่ แล้วก็หมู ตีไข่ใส่ด้วย หวังว่ากินแล้วจะมีแหงท้องเนาะ แล้วก็เจียวกระเทียมหอมเลยจ้ะ กระเทียมกับเจียวกับหอมเจียวปนกัน แล้วยาวก็จะตามด้วยต้นหอม อันนี้คือต้นหอมปลูกอยู่หลังบ้าน จะใส่ขิงด้วย แก้หวัดนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ เย็นนี้ก็จะกินพอมีแหงท้องนะจ๊ะ เหนื่อยไม่รู้จะกินอะไรจ้ะแต่ละวันเนี่ย เนาะ กินอะไรเข้าไปก็ไม่ค่อยมีแรงแก่หลายละบ่เนี่ยเนาะ ตกมาปีนี้นะเหนื่อยคักเมื่อยจ้ะ ทำงานก็เมื่อยเมื่อย สารอาหารน้อยหรือว่าขาดสารอาหารเนาะ จ้ะ จักหน่อย Yay Yao จะพาไปกินนะคะเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะ คนละถ้วยสองถ้วยเนาะ เด้อจ้ะเด้อ แซ่บๆแล้วจ้ะพี่น้องมากิน
Das heißt, die Person outet sich,
ด้วยกันได้จ้ะ อัน นี้ Yay Yao ก็จะมี
erzählt das den Eltern, den Geschwistern,
ต้นหอม พริกป่น
ja, ihrer Umwelt.
ขิง
Und unternimmt zum Beispiel, wechselt den Vornamen,
ขิงแล้วก็กระเทียมเจียวจ้ะ
ähm, den Pronomen und das ist die soziale Transition.
มาเด้อค่ะ สดร้อนๆนำกันเนาะ เป็นแต่มีแห้ง
Dann gibt es aber auch parallel dazu die medizinische Transition,
ท้องด้วยจ้ะเด้ อ ต้องแซ่ บแน่นอนละ
die nicht alle Transmenschen einfach so begehen.
Yay Yao ว่าคนก่อน
Es gibt Personen, die nur die soziale Transition machen beispielsweise. Wir Mediziner können nur ähm, Hilfsschritte anbieten, damit sich die Leute wohler in ihrem eigenen Körper fühlen.
Est-il possible pour une femme de se faire implanter un pénis?
Dann macht man das mit Spritzentherapie. Also dann macht man ähm, eine Intervention, wo man mit einem Muskel und Gefäße und